ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ห่างหายไปนานเนาะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยครับ เพราะว่ายังติดถอนมันอยู่นะครับ มันก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสรุปว่ายังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่ามันเสร็จไปแล้วไอ้นาหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่ามันได้กี่ตันนะครับ ไอ้เป็นยังไงดีไหมนะครับ ก็เดี๋ยวนี่ครับ ก็สาเหตุที่ใช้รถไถเดินตามขนไม่ได้เนาะ เพราะว่ามัน ไอ้ฝนมันตกเร็วครับปีนี้นะครับ ทุกปีฝนยังไม่ตกนะครับ ผมเก็บกู้มันก่อนนะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนตกเร็ว ใช้รถไถเดินตามนี่รับรองเลยครับ พังแน่นอนนะครับ รถ <laughs> แค่ออกไปจากไอ้ไร่นี่ก็ไม่รอดแล้วครับ ก็ไปจมก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ล้อก็ยังได้เปลี่ยนเป็นล้อเหล็กเลยนะครับ ก็เลยขนใช้รถไถเดินตามนี่ ขนไปใส่รถหกล้อเนาะ แต่พอดีผมไม่ได้ถ่ายตอนขนเนาะ เพราะว่าไอ้รีบนะครับ รีบเพราะว่าฝนตกทุกวันเลย กลัวไอ้พวกมันที่ถอนไว้นะมันจะเน่านะครับ ก็เอาไปขายเรียบร้อยแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ เฉพาะนานี้นะครับ แต่ว่าเหลือฝั่งนู้นก็เป็นนาของป้านะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูหัว ไหมครับ รถวิ่งหลายรอบจนรถพังเลยครับนี่ ลูกปืนก็แตก <laughs> ลูกปืนข้างในแตกตัวหนึ่ง เพราะว่าไอ้ดุมล้อนี่มันแช่อยู่ในน้ำเลยเนาะ เพราะว่าน้ำมันท่วมถึงนี่เลยนะครับ น้ำในทางเนาะ ไอ้มันท่วมถึงแล้วเห็นไหมครับ ไอ้น้ำมันก็ซึมเข้าไป วิ่งรอบหนึ่ง สองรอบ สามรอบ สี่รอบ มันก็เริ่มแล้ว พักหนึ่งมันก็แตกเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันซึมเข้าไปนะครับ อันนี้ครับ ก็ปีนี้ไม่ได้ใช้รถไถเดินตาม ไอ้ขนไปขายเนาะ ก็ลานอยู่ไม่ไกลนะครับ ลานอยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ ห่างออกจากนี้ไปประมาณ 3-4 โลนี่มั้ง ตัวนี้นานี้ยังเอาไปยังไม่หมดนะครับ ยังมีเหลืออยู่ เห็นไหมครับ หัวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มัน 4 เดือนกับ 5 วันเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ 5 วันแล้ว ประมาณ 6-7 วัน 8 วันแล้วมั้งครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนาของป้า เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเอาไปขายตรงไหนนะครับ เอาไปขายที่ไหนแล้วก็ได้กี่ตันของนานั่น เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวพาดูหัวของตัวที่ยังไม่ได้เอาไปอยู่เนาะ ไอ้ภาคคะนา ไอ้ข้ามคะนาตรงนั้นไปก็มีอีกนะครับ เอาหัวดูครับ หัวใหญ่อยู่แต่ว่าไม่ดกเนาะ ไอ้ตรงนี้หัวใหญ่ไม่ดกนะครับ ไม่เหมือนไอ้ฝั่งทางนั้นนะครับ นาคนละแบบนะครับ นาคนละแบบ ดินคนละแบบ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูสีของดิน ว่ามันคนละอย่างกันเลยนะครับ เห็นไหมครับไอ้ฝั่งนั้นมันจะออกแดงๆเนาะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นออกดำๆเพราะว่ามันเป็นขี้ไก่ ป้าเขาใส่ขี้ไก่เยอะนะครับ แต่ว่าฝั่งทางผมนี่จะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลย <laughs> ดินมันก็เลยคนละอย่างนะครับ แต่ว่า ฝั่งทางผมหัวจะดกแต่ว่าไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าฝั่งของป้านี่หัวใหญ่แต่ว่าไม่ดก <laughs> มัน ได้อย่างเสียอย่างเนาะ จะให้ดูครับว่าหัวมันใหญ่ นี่ครับ หัวใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวให้ดู เทียบเท่า นี่ดูมือผม ใหญ่อยู่เพราะว่ามันอายุสั้นนะครับประมาณตรงนี้ปลูกที่หลังนะครับ ตรงนี้ปลูกที่หลังตรงนั้นประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ของป้านี่ปลูกที่หลังตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ4 เดือนพอดีเลยล่ะนี่ นะครับน่าจะอยู่ประมาณ4 เดือนพอดีแต่ว่าดินมันงามเนาะ ดินเพิ่นใส่ขี้ไก่นะครับ ดินใส่ขี้ไก่หลาย แต่ว่า อู้หัวใหญ่ตัวละ บ่ได้ยางมาเบิ่งหมู่นี้ครับหัวใหญ่อยู่ กับเมื่อวานผมไปขายเนาะ ไปขายเลยบ่ได้เบิ่งครับนี่เพิ่งย่างมาเบิ่งนี่นึกว่าแต่หัวบ่ใหญ่ปานนี้ครับใหญ่อยู่นี่ แต่ว่าหัวบ่ดก แต่ว่าหัวไม่ดกนะครับ นะครับเดี๋ยว ผมไปขายเมื่อวานนี้ได้2 บาท 45นะครับ ไอตัวนานี้2 บาท 45แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือผมใส่รถใหญ่ไปเนาะ คือจ้างรถ6 ล้อเขามาขนนะครับ แต่ว่ามันก็เลย ไอเอารถใหญ่มาขนนี่มันก็ดีอยู่นะถ้าเราเป็นมันแบบ ยังไงล่ะถอนได้ไวนะครับขึ้นได้ไวแต่ตัวนี้ผมกู้ไว้ประมาณ2 วัน 2-3 วันนะครับแล้วก็เอารถเขามาขนแล้วมันเป็น มันไม่ได้เน่านะครับไม่ได้เน่าแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนออกดำๆเนาะแต่ว่าไม่ได้เน่าเลยนะครับ ก็เลยโดนหักเลยนะครับโดนหักไอหัวตัดเนาะ ไอ 10% นะครับโดนหัก 10% ตันละ100 โลนะครับผมโดนไปตันละ100 โล เมื่อวานขนไป10 ตันนะครับ ก็สรุปนานี้ก็ได้อยู่ประมาณ11 ตันนะครับถ้ารวมตัวที่ยังไม่ได้เอาไปด้วยเนาะ จะได้อยู่ประมาณ11 ตันนะครับ ก็ประมาณ 7-8 ไร่ ถือว่าได้น้อยมากนะครับ ได้น้อยกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ ก็สรุปว่าปลูกห่างหรือปลูกทีดีกันแน่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเปรียบเทียบไปก็น่าจะได้เท่ากันเลย เพราะว่าอะไรใช่ไหมรู้ไหมครับ ไอ ปีที่แล้วปลูกทีแต่ว่า5 เดือนครึ่งนะครับผมเอาไว้5 เดือนครึ่ง แต่ว่าปีนี้ปลูกห่าง เอาไว้แค่4 เดือนนะครับหายไปเดือนครึ่งนะครับ ก็ถ้าเอาไว้สัก อีกสักเดือนครึ่งนะมันจะเหมือนกันเลยคิดว่าจะน่าจะได้มากกว่าปีที่แล้วอยู่นะครับแต่ตัวนี้มันได้เท่ากันนะครับ มันได้เท่ากันกับปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าอายุของมันนี่น้อยกว่าปีที่แล้วเดือนครึ่งนะครับ นี่ครับก็ ลองคิดดูว่าแบบไหนดีกว่าเนาะ ครับ ปลูกห่างหรือปลูกทีดีกว่าก็ลองคำนวณดูแต่ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าปลูกห่างนี้มันจะ ใช้ต้นน้อยปลูกได้เร็วนะครับปลูกได้เร็ว แล้วก็ใช้คนกู้นี่ ถอนขึ้นก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกทีนี่มันถอนยากนะครับ ถอนยากเพราะอะไรต้นมันจะขาดนะครับเพราะว่า ต้นมันจะเล็กนะครับ เวลาใช้คนถอนนี่ต้นมันจะขาดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูแต่ละกอง ตัวนี้ นะครับหลายกองอยู่ ฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาลองไปดึงดูสักต้นเนาะว่ามันดึงง่ายไหม หัวใหญ่แต่ว่าหัวไม่ดกนะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเนาะ นี่ครับ ก็ดึงขึ้นไว้แล้วรอเก็บตัวนี้ยังไม่ได้เก็บ ดูความยาว เห็นไหมครับเกือบเมตร <laughs> ความยาวของหัวนี่เกือบเมตรเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือดึงไว้แต่ยังไม่ได้เก็บกองไว้เนาะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ปุ๋ยใส่แค่ไร่ละ5 กิโลปล่อยยาวเลยนะครับ แล้วก็มาฉีดทางใบไปประมาณ4 ครั้งมั้ง ฉีดก็มีแต่ปุ๋ยยูเรีย นะครับแต่ว่าน้ำนี่ผมสรุปแล้วว่าอย่าไปรดน้ำนะครับ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับ มันได้หัวเท่ากันเลยกับไอ้ฝั่งที่ไม่ได้รดน้ำเนาะได้เท่ากันเลยนะครับ ก็ผมแนะนำว่าปลูกธรรมชาติดีกว่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูดึงดูต้นหนึ่ง จะดึงขึ้นไหม มือเดียวเลยนะครับ โอ้ดึงไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวลองต้นนี้ นี่ครับ ดึงขึ้นมือหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสองมือมันก็ตรงนี้ก็ใช้คนดึงทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ใช้ ไอ้ รถถอนนะครับ ใช้คนดึงนะครับ คนดึงนี่ได้หมดเลยนะครับ ได้หมดทุกหัว อันนี้เห็นไหมครับ หัวจะยาวเห็นไหม นี่ครับ ก็สรุปในคลิปนี้ แต่ว่า ไอ้2บาท40นี่ผมขายได้2บาทเอ้ย2บาท45นะครับ2บาท45ที่ ไพบึงนะครับ ผมไปขายที่ไพบึง เขตแดนรอยต่อขู่ขันนะครับ <laughs> ร้านอะไรผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว ก็ เส้นถนนขู่ขันสำโรงพันนะครับ สำโรงพันขู่ขันนะครับ เส้นนั้นแหละมันมีอยู่ไม่กี่ร้านหรอกนะครับ ราคาเดียวกันหมดนะครับ ก็ บางร้านหักนะครับ บางร้านต้องดูให้ดีนะครับ บางร้านเขาหักหัวตันนะครับ แต่บางร้านก็ไม่หักนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูมาหลาย ๆ ปีนี่ ไอรู้สึกว่า บางร้านเขาชอบให้เอารถเล็ก ๆ ขนไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ก็ผมเคยโดนปีทีหนึ่ง อยู่แถวบ้านผมเอง นะครับ ห่างจากที่นี่ไปประมาณ 12 กิโลนะครับ เป็นลานแต่บ้านผมลานอยู่รอบๆเลยนะครับ อยู่ทั่วเลยเป็น 3-4 ลานเลยนะครับ ก็แถวบ้านผมก็ประมาณ2บาท15ถึง2บาท20นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันเขาก็ต้องมันไกลเนาะไกลจากโรงงาน มาเขาก็ต้องราคาก็ต้องลงเรื่อยนะครับ ต้องเข้าใจนะครับตัวนี้ นะครับถ้าใครอยากได้แพงก็ขนไปเองก็เสียค่ารถก็เท่าเดิมนะครับ เสียค่ารถขนไป เสียค่าน้ำมันขนไปก็สรุปแล้วก็เท่าเดิม ถ้าใครมีรถคันเล็กๆนี่ก็ รถไถเดินตามบ้านเรานี่ หรือว่ารถกระบะ ก็ขนไปลานใกล้ๆบ้านดีกว่านะครับ จะคุ้มกว่าขนไปไกลนะครับ แต่ขนไปไกลก็ได้ แต่ถ้าหักค่าน้ำมันหักค่ารถเรียบร้อยแล้วนี่ มันได้เยอะกว่าขายใกล้บ้านก็จริง แต่ว่ามันมีข้อเสียหลายอย่างนะครับ คือมันต้องเอาไปทีละเยอะๆเนาะ แล้วก็รถใหญ่ ๆ อย่างนี้มันไม่เหมาะนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เหมาะนะครับเหมาะอยู่แต่ว่า มันนานี่ ผมเคยเจอทีนึง ไออยู่ที่บ้าน ไอบ้านอะไรจำชื่อไม่ได้นะครับ ไอเขาจะบอกเลยนะครับว่า ถ้ารถเล็กๆไอคันไม่ใหญ่นี่ขนมานี่คันเล็กๆนี่นะครับ เขาเจ้าของร้านเขาจะชอบมากนะครับ แต่ว่าถ้ารถใหญ่ๆรถ6ล้อ10ล้อมาอย่างนี้นี่ เขาจะไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่รู้เป็นไรผมก็ไม่รู้เหตุผลว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใช้รถไถเดินตามหรือว่ารถกระบะ รถคอกตอนเดียวขนไปที 3-4 ตันอย่างนี้นะครับ หรือว่าขนไปทีละตัน 2 ตันนี่แบบนิดๆหน่อยๆนี่ แบบร้านเขาจะชอบมากเลยนะครับ ก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ <laughs> นะครับ เมื่อวานผมเอาไปรถหกล้อไปโดนหักนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าโดนหัก เพราะอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ นี่ครับตรงไหนหัวมันหักเนาะมันหักปุ๊บมันก็เป็นออกสีดำๆแต่มันไม่ได้เน่านะครับ คือฝนมันตก ผมกู้มันมาฝนตกเกือบทุกวันเลยครับตกแบบแรงจนรถไถเดินตามนี่ขนมันไม่ได้นะครับ จนลูกปืนแตกนะครับเพราะว่าล้อมันแช่อยู่ในน้ำเนาะ เวลาขนมันนี่ล้อมันแช่อยู่ในน้ำนะครับ ก็ ประมาณนี้ ตัวนี้น่าจะได้อยู่ 3-4 ตันอยู่นะครับเหลืออีกประมาณ 3-4 ตันนี่แหละ เดี๋ยวจะ วันนี้แหละครับวันนี้ก็ถอนอยู่ประมาณ 6-7 คนเนี่ยครับ ก็สรุปในคลิปนี้มัน ปลูกทีหรือปลูกห่างดี ก็ผมให้คำตอบไม่ได้เนาะ ปีนี้มาปลูกห่างมันได้เท่ากันกับปลูกทีปีที่แล้วก็จริงแต่ว่า อายุมันน้อยกว่า นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องเอาห่างมากเนาะเอาแค่พอดิบพอดีนะครับแต่ไม่ถี่มากนะครับก็ไม่ห่างเกินเหมือนผม ดูระยะปลูกดิครับ ดูต้นนี้ไปหาต้นนี้ผมปลูกห่างเกินเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องห่างเหมือนผมก็ได้เอาแบบถี่กว่านี้ก็ได้แต่ว่าอย่าถี่เกินนะครับเพราะว่า ถ้าถี่เกินนี่ ผมสังเกตดูบางต้นไม่มีหัวเลยนะครับถ้ามันถี่เกินเพราะว่าใบมันจะคุมเนาะ มันจะ บังแดดนะครับแล้วก็อีกต้นนึงก็ drop ลงไปอะไรประมาณนี้นะครับมันขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันถี่นะครับ ก็แต่ว่าถ้าห่างนี่มันจะขึ้นเท่ากันทุกต้นเลยเพราะว่า มันไม่บังกันนะครับมันไม่คุมนะครับใบไม่ ไป ไอ้บังแดดของอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ ก็ชาวไร่มัน นี่เขาเรียกว่าไร่นานะครับไร่นาของแท้เลยนะครับ <laughs> สมัยก่อนไม่มีนะ แต่แถวบ้านผมเขาก็ทำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับเป็น10 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนไม่มีนะครับไอ้แบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความขยันของคนแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับไอ้พื้นที่แล้วคราวนี้นะครับ ก็ใครที่บอกว่าไอ้นาทำได้แต่นา ไม่จริงแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นบางพื้นที่นะบางพื้นที่ทำได้แต่นาจริงนะครับเพราะว่า เป็นดินเหนียวเนาะดินเหนียวปลูกมันไม่ได้แล้วก็ดิน ไอ้ลูกรัง ดินลูกรังดินเหนียว อย่าเลยนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเลย ผมเคยลองมาแล้วนะครับ ไม่เป็นหัวเลย เป็นอยู่แต่ว่าหัวมันจะเล็กๆนะครับ ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มกับค่าไถค่าปลูกเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นทรายแบบนี้ครับ นี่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 ทรายดำๆแบบนี้นี่ โอ้ สุดยอดนะครับ บอกได้คำเดียวสุดยอด ถ้าเอาไว้สัก 6 เดือนเต็มนี่ ไอหัวนี้นี่เกือบเท่าขานะครับ ผมเคยอยู่ปีหนึ่งนะครับ เกือบเท่าขาเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเริ่มจะเป็นหัวเนาะ แต่ว่าได้กู้ซะก่อนนะครับ แล้วก็ฝนตกบ่อยจนใบเหลืองนะครับ ก็เลยเก็บเลย วันนี้เหมือนลิ้นจะพันกันยังไงไม่รู้นะครับนี่ <laughs> สงสัยเหนื่อยจัด 3-4 วันที่ผ่านมานี่ลุยกันแบบไอ้นี่เลยนะครับ แบบแทบไม่ได้พักเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมานี่ ไอ้ลุกแทบไม่ขึ้นนะครับ <laughs> นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถึงโดนหักแต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ พอได้กว่าทุกปีอยู่นะครับ แต่ว่าเที่ยวต่อไปนี่จะใช้รถกระบะขนนะครับ นี่รถคอกตอนเดียวเนาะ จ้างเขานะครับ ก็จะขนให้หมดเลย ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะครับ นี่วันเดียว เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะถอนมันต่อนะครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ